ลูกรักท่้งหลายสำหรับตอนนี้ก็อย่าขอพูดกับลูกรว่าเป็นเรื่องที่จะปรับความดีกันตอนที่แล้วเราก็มาถึงกันสามแยกประจวบเดินทางเข้าไปยังไม่ถึงคลองวานเวลาก็หมด วันนี้เดินทางต่อไปขันเข้าไปถึงบ้านพันตำรวจเอกเล็กฟอตีก็มีท่านทั้งสองคือสองตายาย่บ้านนี้สวยสดก็ดงามมากบริเวงก็สวยบ้านก็สวยสถานที่ก็ร่มรื่นอยู่ชายทะเล เสียงเครื่องกระทบฟังซ่าซ่าซาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีบ้านของน้องพัญญาพพันตรดเอกเล็กอีกคนหนึ่งลูกไว้แต่ว่าท่านเจ้าของไปทำงานอยู่ที่ประเทศอาหรับเป็นบ้านว่างเฉยๆใหญ่โตวสวยงามมากเป็นบ้านชั้นเดียวน่าอยู่น่าอาศัย แต่บ้านมากมีคนน้อยแล้วก็แต่ถ้าว่าคุณนายสมพิษได้ส่งลูกสาวแล้วก็นำคณะมาช่วยบริการในความเป็นอยู่ในการพักผ่อน่ยความจริงการเดินทางของเราคราวนี้คณะของเราทั้งหมดมีร้อยครัวไปด้วย หวังจะช่วยตัวเองมากกว่าที่จะเบียดเบียนเจ้าของบ้านแต่ถ้าว่าท่านเจ้าของบ้านพู้ใจดีก็จัดงานทุกอย่างเสียจนหมดเหมือนกันเรื่องอาหารการบริโภคที่อยู่ที่อาศัยมีความสุขมีความสบายอย่างยิ่งก็เรียกไ้ว่ายากที่จะหาที่อื่นเกินได้ จะมีเทียบเคียงกันได้ก็ที่อ่าวไข่จังหวัดระยองคือบ้านของคุณป้าสงเสงี่ยมบ้านคุณป้าสงเสงี่ยมมีความสุขใกล้ทะเลชิดทะเลเช่นเดียวกันแต่การไปพักที่นั่นท่านยาของบ้านก็บ,บริการเต็มตัวสดเวียงสำหรับเรื่องการให้ความสะดวกอาหารการบริโภคก็มีคนสมบูรณ์เวสารลชานน และคุณวันดีเวสารชานนท์พร้อมด้วยคณะให้ความสะดวกสบายทุกอย่างน้ำจืดไม่มีก็ไปซื้อมาให้อาหารทุกอย่างสุบนอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกันเอเป็นอันวบ้านนะ้งสองบ้านนี้เป็นปันจจัยแห่งความสุขมากเพราะติดทะเลพ่อมองกระแสะคลื่น ที่มาเคลื่อนเข้ามาจากทะเลขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นในตอนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าหวัวเคยตรัสเื่อเรื่องคลื่นนี่ผมก็ชอบรู้จักคลื่นได้ดีก็เพราะอาศัยเล่นเรือใบเห็นคลื่นที่มันขึ้นแล้วมันก็จมหายไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่ คลื่นลูกก่อนหมดไปคลื่นลูกใหม่มาแทนไม่ใช่ลูกเกา่าทำริยะอย่างนี้เรื่อยๆไปเป็นนมาเห็นคลื่นในทะเลติดต่อกันเสมอในที่สุดก็มากระทบฝั่งท่านเมื่อมองดูตัวของเราเห็นว่าท่าลมให้ใจอย่างทรงอยู่ที่เรียกกันว่าผัดสาหารและหารอย่างทรงอยู่ที่เรียกว่ากวก,ว,กวลิงเวลาหาร ร่างกายมันก็ทรงอยู่ได้คล้ายกับคลื่นในทะเลคลื่นในทะเลท่านลมยังมีอยู่เพียงใดคลื่นก็ยังมีเพียงนั้นถ้าลมหมดไปเมื่อไรคลื่นก็หายเหมือนกับร่างกายของเราถ้าหมดลมเสียเมื่อไรก็ชื่อว่าตายพ่อก็มองต่อไปคิดว่าชีวิตของเรา มันคงจะไม่ทรงอยู่นานเเวลานี้ร่างกายมันเก่าแล้วก็ผุมากที่ไปไหนไปได้นี่อาศัยกำลังใจเป็นเครื่องคำจุนแต่ขายกำลังใจเป็นเครื่องคำจุนเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเราจะ ไม่มีสภาพทรงตัวอยู่ได้คือว่าร่างกายมันจะพังจึงมายืนมองดูคลื่นอยู่ในห้องที่พักเพราะเป็นห้องที่มีหน้าต่างเป็นกระจกมองได้ถนัดมองดูคลื่นที่คลาดจะมาหาฝั่งสลายตัวไปก็มาคิดถึงร่างกายว่าเวลานี้มันแก่มาก สงสารลูกรักที่มีความดีพระบรรดาลูกท่านหลายคงจะคิดว่าที่พึ่งใหญ่ของเธอนี้ก็คือพ่อแต่ลูกจงอย่าลืมว่าที่พึ่งจริงๆที่ลูกจะพึ่งได้ก็คือธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่พ่อได้ศึกษามาแล้วก็ปฏิบัติมา มันก็พอมีผลตามที่กำลังของพ่อจะพึงทำได้เวลานี้พ่อจะมีผลที่ไหนพ่อก็ตอบไม่ได้เหมือนกันถ้าใครดูลีลาของพ่อแล้วก็รู้สึกว่าหนึ่งอาจจะเป็นพระนักเลงสองเป็นพระการเมืองสามเป็นพิขุพานิคือพระพ่อ้า เพราะว่าปีนี้ซื้อข้าวสารถึงร้อยเกวียนซื้อเครื่องโรงสีมาสีข้าวมาสีด้วยแต่แต่สองอย่างนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือคนอยากจนในทินธุรกันดานลเพราะว่าถ้าจะไปสีข้าวเราก็ขาดทุนมากหบร้อยตำงนดตรีไม่รง ซึ่งมีลงสีเล็กเหมือนกันกบอกว่าถ้าข้าวดีเครื่องสีประเภทนี้จะสีได้ถึง65%แต่ถ้าเราไปสีทาลงสีบอกว่าจะให้40%ซทั้งปลายและลลำเขาก็าไปด้วยแถมเอาเนื้อข้าวลงปังของเราไปอีกอีก25%ก็ข้าวของเราดี รวมความว่าข้าวร้อยเกวียนนี้เราก็ต้องเสียเงินเปล่าไปสองแสนบาทเศษ็จยันนั้นยังได้ตัดสินใจซื้อเครื่องสีข้าวซื้อเองดีกว่าซึ่งราคาประมาณราคา4 5่0 0บาทแล้วระยะต่อเติมกันบ้างทำไรกันบ้างก็ไม่เกิน5 0,000ื่ถ้ามาคานขึ้นมาหลังหนึ่งราคาก็ไม่เกิน30,000บาท คิดเฉลี่ยแล้วทั้งเครื่องสีข้าวและก็อาคารยังไม่ถึงแสนแถ้าได่ว่าข้าวหนึ่งเกวียนถ้าเราจะไปสีที่โรงสีเราต้องสูญเสียผลประโยชน์ที่เราจะพึงได้ถึงสองแสนบาทเศษอันนี้ยอมไม่ได้ใครจะนินทาว่าร้ายยังไงก็ช่างขอย้อนหลังกลับมาคุยกันใหม่ เมื่อถึงท่านยายของบ้านก็ให้โอกาสจัดห้องเป็นพิเศษคิดไม่ถึงว่าจะมีความสุขความสบายแค่นี้เราใช้เวลาพักกันเพียงสองคืนท่านยายของบ้านบอกว่าน้อยไปแต่ว่าปีหน้าจะมากันใหม่เมื่อท่านจัดอาหารรับรองเราดีวันรุ่งขึ้นก็ไปเที่ยวที่น้ำตกห้อยยาง กระแสน้ำตกค้อยอย่างนี้คนยังเรียกว่าน้ำไหลเพราะว่าประวัติศาสตร์เดิมสูญสลายไปด้วยว่าเรารู้ความลับพ่อเคยย่องเข้าไปกานในเห็นสมบัติมากตอนกลางคืนเทวดาบอกว่าถ้ามีคนพบก็ต้องปิดหินเลยพังทลนลายมาทับอ่างน้ำจนหมด ภาพเดิมทีเดียวสวยสดงดงามดีมากเป็นหน้าทัศนารณ์เป็นหน้าทื่นใจหน้นทางที่เดินทางเข้าไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวก็ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แต่ว่าทางสั้นนิดเดียวหน้าเส้นายที่ทางจังหวัดก็มีส่วนควรจะทำเป็นทางลูรังไปนานแล้วพอพบ สิ่งตั้งหลายเหล่านี้คือถ้ำนี้ทานี้พอพบมาตั้งแต่ปีพศ2507ถึง508 50พบมาตั้งแต่ปีนั้นจะทำทางทำก่อนแต่ว่าดูเหมือนว่าไม่มีใครจะซ่อมจะแซมเลยนี่ก็น่าคิดถ้าทำให้ดีที่นี้จะเรียกทัศนาจรมาเที่ยวได้มาก ทางระยะทางไม่เกินเจ็ก,กิโลน่าจะทำได้แต่ก็แปลกใจวิภาราคิดของทางบ้านเมืองท่านมากจริงๆเมื่อเห็นกระแสน้ำไหลตลอดน้ำไหลแรงเป็นทางออกมาเขาสามารถทำปปาไปใช้ที่หุอยยางได้แต่ถ้าว่าไม่มีใครคิดว่าจะนำทางน้ำไปเป็นประโยชน์ เขาลือกันว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขาดแคลนน้ำแล่ว่าเราจะใช้ปัญญาโบราณสมัยคุณปู่หรือปู่ของคุณปู่ปู่ของคุณป, ộ, ป ộ ู่ของลวงพ่อเอามาใช้น้ำนี่จะเป็นประโยชน์ใหญ่โดยขุดสะะใหญ่ไว้แล้วก็เก็บน้ำไม่ไหลลงทะเลไปเฉย แล้วก็จะจ่ายไปใช้ที่ไหนก็จ่ายไปได้ตามอธัธยาศัยเรื่องนี้ก็ขอยกไว้เพราะว่าปริญญาสราวัตไม่มีความหมายเป็นอันว่าเมื่อไปนั่งชมน้ำตกความจริงแล้วก็ชมประวัติกันมากกว่าก็มีโอกาสคุยประวัติกันต่างๆนานา ไป,ไป,ไปมาไปไปมามาท่านอินทจักก็ย่องมาข้างหลังบอกว่าทองที่เห็นทรัพย์สินที่เห็นมันยังเป็นของน้อยเพราะว่าเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่จะทรงไว้ใช้สอยแต่ว่าทองแท่งสำรองในการใช้จ่าย เข้าไปในหลืบถ้ำเดินไปด้านทิศตะวันตกแล้วก็จะมีช่องไม่กว้างนักแต่กวกว้างพอที่จะสี่คนรอดได้เข้าไปแล้วก็เลี้ยวขึ้นมาทางทิศตะวันออกหน่อยหนึ่งเลี้ยวไปทางทิศใต้จะเจอถ้ำใหญ่ถ้ำหนึ่งในนั้นจะมีทองคำมหาสารเป็นทองคำแท่งไม่ใช่ทองธรรมชาติ เป็นทองที่เจ้าหน้าที่เอาไปฝังไว้ไปเก็บไว้เพราะว่าสมัยนั้นถูกกองทัพนะครสีธรรมราชยกขึ้นไปกยึดกุยบุรีกุยบุรีก็เป็นเมืองหลวงเมืองหนึ่งมีเขาสามร้อยยอดเป็นที่ทัศนาจรน่าชมแต่เขานี่แม้ก็น่าจะมีประวัติเหมือนกัน เดิมทีก็เด็กเขาสามร้อยรอดคำว่าประวัตินี่คุณจะถือว่าเป็นนิยายแล้ว่าเป็นนิทานดีกว่าคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าที่ต้องนั่งตรงนี้ก็มีวัดทองคําธรรมชาติอยู่มากเป็นอันว่าเวลานั้นวันนั้นเรามีโอกาสดีมีโชคดีเพราะว่าเราสามารถนั่งอยู่บนทองคำ ซึ่งมีน้ำหนักนับเป็นสิบสิบตันแต่ว่าการจะหาทองคำจากผีบอกแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ใหญ่จะต้องมีความรู้ดีเรื่องนี้จริงจะได้มิเชนั้นจะเห็นทองคําเป็นไม่กรวดธรรมดาธรรมดาไปหมดเพราะอะไรเพราะว่าเป็นภาพลวงตา วันนั้นฝนตกหลังจากชมหลังจากชมน้ำน้ำตกห้อยยางแล้วก็เดินทางกลับเดินทางกลับรากวุรเปียกจาต้องกลับในวันนั้นท่านจยคุณมาสุสิงหนาฏกับท่านคุนเรืองรัศมีรับหน้าที่เอารถไปส่งเปียกขึ้นรถทัวร์ แอปรายกดว่ารถรถกระบวนรถออกไปแล้วรถทัวร์ออกตอนดึกจึงต้องกลับมารวมกันใหม่เวลานั้นวันนั้นก็เดินทางเข้าจังหวัดประจวเหมือนกันเพื่อซื้อพลาสติกเอามาห่อของที่จะนำไปแจกทหารตำรวจและประชาชนภายในภาคใต้ลังจากการซื้อเสร็จก็เดินทางกลับ นับตั้งแต่วันต้นที่เข้าไปถึงก็มีญาติโยมพุทธบริษัททั้งข้าราชการพ่อค้าก้าบนดีมาตั้งแต่คลองวานอำเภอจังหวัดประจวบและก็อำเภอทับสะแกท่านมาก็ด้วยศรัทธาแท้มีเจ้าของลงเลื่อยลงไม้ก็มาด้วยรู้สึกว่าน่าชื่นใจกับท่านหลายที่มีเจตนาเป็นกุศล ทุกคนมากันในความระเบียบเรียบร้อยเป็นอันดีจะหาคนในแปลกถิ่นที่ไปใหม่ๆเรียบร้อยอย่างนี้เป็นของหายากแต่ก็พอคืนที่สองรายกฏว่าคนมากกว่านั้นมากแน่งขนาดบ้านไม่พอพักทั้งขึนหลังนี้รู้สึกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท รู้ข่าวเข้าแล้วก็มาบ,บริจาคเงินร่วมบำเพ็ญกุศลโดยสเสด็จพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพิเศอยู่หัวเนื่องในศูนย์คนสงเคราะ์ผู้ยากจนในถินธุรกันดาลที่พ่อเป็นผู้จัดการอยู่คืนหลังนี่ได้เงิน1 1ึ0งบาทคืนก่อนได้รับเงิน2,200บาทเศษพ่อไม่ได้นำเอาตัวเลขมา ยิงจำไม่ได้ว่าเสเท่าไรไม่ตอนเช้าเราจะต้องเดินทางกันต่อไปไปจังหวัดกระบี่แต่ปรายกดว่าในตอนเช้าพ่อไปข้างนอกท่านพันตำรวจเอกเล็ก,เล,กเล็กฟอร์ตี้บอกว่าชื่นใจเหลือเกินลูกลูกของลุงพ่อนี่ดีทุกคน มีความกระยันมันเพียนมีความระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีบุคคลใดทำจะทำให้สะดุดตาสะดุดใจเข้าของเก็บกันตสมดกว่าถูเช็ดถูกันท่านยังบอกว่าพื้นนี่เขาก็ถูก็ใช้จนลื่นเจาน้าแม่บอกเขาบอกว่าอย่าถูให้มันลื่นนักสองคนตายายแก่แล้ว,วันเดี๋ยวจะล้มลงไป ถ้าท่านก็บอกว่าท่าดีเรียบร้อยแบบนี้จะมากันสักเท่าไรที่บ้านนี้ก็ไม่ท้อร้อมรับเสมอนี่แหละลูกรักเราพูดกันมาเราพูดกันไปสาระสำคัญก็อยู่ที่ตรงนี้สหรับเทพหน้านี้รู้ว่าภาสิตโบราณเี่กล่าวไว้ว่าอยู่บ้านเขาจะนิ่งดูได้ จงปั้นบัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนี่หมายควาว่าถ้าง,งานนั้นมันไม่มีเราก็เล่นกับเด็กเมื่อเด็กไม่ไปกควนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขามีโอกาสทำงานได้เต็มที่ฉันใดมันดนาคณะของลูกรักทุกคนก็เช่นเดียวกันไม่ยอมนิ่งดูได้ด้วยช่วยทำทุกอย่าง ทำจงความเรียบร้อยเกิดขึ้นเป็นที่ชื่นใจของเจ้าของบ้านนี่เป็นระดับความดีที่บรรดาลูกทั้นหลายจะต้องจดแล้วก็จำแล้วก็เก็บไว้ในใจรักษาไว้ด้วยดีอย่าให้ความดีนี้จืดจางไปถ้าความดีน,นี้จืดจางไปเมื่อไรแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายความสุขของเราจะไม่มีเป็นอนันว่า เมืองปราณขอโทษมากกว่าคลองวันในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราก็เจอแหล่งบ้านสำคัญพอที่จะเป็นพักอาศัยในการเดินทางสรง,งครอบคุลผู้ยากจนต่อไปเพราะว่าท่านจะของบ้านประวรณาไว้คิดว่าร้อยคนนอนอย่างพวกเรา นอนทั้งสองหลังนอนร้อยคนในแบบสบายๆเมื่อถึงเวลาตอนเช้าของวันที่ 15, 17, สิบหบเจเมษายน2521ก็ลาท่านจ้กของบ้านหลังจากบริโภคอ,อาหารเสร็จท่านก็นำอาหารใส่ปินโตเหมือนด้วย เดินทางรอนแรมกันมาตั้งแต่จังหวัดประจวบถึงสามแยกชมพรก่อนที่จะถึงสามแยกชุมพรเลยบางสะพานใหญ่เล็กน้อยเห็นยะเป็นตลาดนัดยาอะไรก็ไม่ทราบลืมชื่อไะแล้วเห็นปัม๊มคิดว่ารถคิดว่ารถแลนเื่อนะ้ำมันจะหมดก็เลี้ยวเข้าไปเมื่อมาถึงกันก็บอกว่า ไปจวบช,ชมพรสบายมาก,กรับไม่ต้องเติมน้ำมันเพราะด้วยเจ้านี่แกเล่นสองเท่าของ e 20, ของียี่สิบพระ์ดสันอียี่สิบแต่ว่ารถคันนี้จูกคนได้จริงๆรเบาไปม,มากจูกได้ถึงสิบเอดคนอันนี้ก็ควรจะคิดสบอคนหรือว่าน่าก็จะเป็นสิบเอคน ที่ว่าต้องคิดก,กว่าเป็นรถที่ท่านพลโททนทองสวรรณทั์เจ้ารบเจ้ากรมยุต่การทหารบกแล้วก็เป็นผู้หน่วยการศูนย์ร่วมของทหารบกทัานเรือทหารอากาศถ้าไม่ได้รถคันนี้เราก็ต้องเพิ่มรถเล็กอีกสองคัน นี่เป็นมาได้รถคันนี้หนึ่งคันเท่ากับรถเล็กมาอีกสองคันเพราะว่ารถเล็กของเราบรรจุคนได้คันละห้าคนสองคันก็สิบคนรถคันนี้คันเดียวได้สิบเอ็ดคนเป็นอนวุวาเราโชคดีเพราะความเมตตาของท่านนั้นขอบรรดาลลูกๆรักท่านหลายจงอย่าลืมความดีของท่านผู้นิเยีย ถ้าว่าท่านมีความประสงค์สิ่งใดถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยของเราคอ้ตอบสนองทันทีเมื่อเติมน้ำมันเข้าห้องส้งขหองน้ำกันดิีแล้วก็เดินทางต่อไปท่าสามแยกชมพรอรกบดีพบท่านหม่อมหลวงวรลวัฒนผู้หน่วยการลงไฟฟ้าฝ่ายผลิตปักใต้ท่านประจำอยู่ที่กระบี่รอรับอยู่พอดี รถทุกคันเติมน้ำมันเสร็จก็เดินทางตามทันต่อมาเพื่อไปบริโภคอาหารเครื่องวันกันที่ตลาดอำเภอหลังสวนตอนนี้รถเดินทางมาด้วยดีแต่ถ้าว่าเป็นสิ่งที่น่าคิดเข้าไปบริโภคร้านอาหารปรากฏว่าในร้านนั้นมีสมเจ้าทำการอาหารเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ท่านผู้ค้าขาย,ขายโกรธและไม่ยอมพูดกันซื้อของจากคนโน้นแล้วจะมานั่งที่โต๊ะคนนี้นี่นั่งไม่ได้ต้องไม่นั่งโต๊ะคนโน้นซื้อรายไหนแล้วก็ต้องกินตามช่องของรายนั้นข้าวผิดช่องไม่ได้ เป็นอันว่าอาหารวันนั้นบริโภคกันอร่อยตามสมควรเพราะว่าเราไปกระชั้นเวลาไม่มีเวลาเลือกแต่ก็เห็นว่าจะเป็นร้านที่ดีที่สุดเพราะว่าท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ท่านเป็นผู้นำเข้าไปเมื่อบริโภคอาหารเสร็จก็เดินทางออกจากตลาดหลังสนวนวุ่งน้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในระหว่างทางรถคันหน้าเกือบจะชนเด็กเขาแม่จะมาลูกมาเดินข้ามถนนเห็นรถมาเร็วแกก็วิ่งข้ามถนนปล่อยทิ้งเด็กไว้ล้ารถเขมอมหลงวรวัตนเปรกไม่ทันหยุดไม่ทันในเวลานั้นเด็กคนนั้นก็จะต้องตายนี่จุดนี้ไปจุดหนึ่งที่เป็นจุดร้ายที่ลูกคนจะตัดทิ้งไป เป็นพ่อคนแม่คนน่าจะมีความรอบคอบรถไม่ได้วิ่งมาติดติกันอย่างในกรุงเทพนั่นนานจะมีสักขันทำไมจะต้องไปตัดนารถคนประเภทนี้ถ้าเขาตายเขาก็ไม่ตายคนเดียวเขาก็จะต้องเอาเจ้าของรถให้ตายไปด้วยเพื่อช่วยใช้เงินทำศพระคาเสียหายอาจจะต้องเสียเงินค่าเลี้ยงดูลกดูลกควยเพรากลูกเขายัางเล็ก นี่ะบรรดาลูกรักพระพุทธเจ้ากล่าวว่านับกบุคคลผู้จะทำอะไรก็ตามให้ใคร่คนเสียก่อนถ้าไม่ใครค่คนก่อนคนร้ายมีได้เกิดขึ้นอย่างแม่ของลูกคนนั้นตัวเอาตัวเองรอดได้แต่ถ้าว่าปล่อยให้ลูกน้อยจะให้ทดทับถ่ายน่าเกลียดไหม สำหรับเทพหน้านี้ก็หมดเป็นธรรมนีเพื่อขอยุติเป็นธรรมนีเวลานี้จับนาฬิกาขึ้นมาดูที่เวลาสองนาฬิกาคนนี้เห็นว่าควรจะพักผ่อนเพราะบรรดาลูกรักทันไหลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระ,พระรบรมินทรวรบรมศาส์สันดาสม,มาสมุทธเจ้าจงพยายามรักษาความดีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้พวกเราทั้งหมดจะไม่มีการถอยหลัง ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดคําว่าจนเขไม่มีแต่ว่าชาตินี้หลายชาติที่คนเขาไม่ต้องการสมัครสมัครกลับเวลาเลยเป็นหนึ่งนาทีแล้วคอลากอรอความสุกสวัสดิ์พิพัฒนามุคคลสมบูรณ์ูลผล,ลจงมีแด่บรรดาโลกโลก,โลกทุกคนสวัสดี